สวัสดีครับ ก็อันนี้จะเป็นรุ่น Mi สิบ T Pro เครื่องนี้เขามารูทวิ่งโรบิน ก็อันนี้จะเป็นหน้า ซี พี ยู จะเห็นว่าตอนนี้ ซี พี ยู ทำงานไม่เต็ม ก็เวลาเราจะเปิดดัน ซี พี ยู ตอนเราจะวิ่งงานเราก็กดเปิดดันตรงนี้ อ่า ซี พี ยู ก็จะทำงานเต็ม จะเห็นว่าตัวเลขไม่ขยับ อ่า กดปิดดัน กรณีเราได้งานแล้วเราจะพักเครื่องไว้ เราก็กดปิดดันไว้ จะกดงานใหม่ก็มาเปิดดัน อ่ะ ประมาณนี้ตามในคลิปก็มาเปิดดัน จากนั้นเรามาเปิด สองสี่ศูนย์ สองสี่ศูนย์ ตัวเนี้ยเรามาเปิดแค่ตอนเราเปิดเครื่องใหม่ เปิดแค่ครั้งเดียวพอเลย อ่ะ เปิดเสร็จ ตัวนี้มันจะช่วยเรื่อง อ่า การสัมผัส การทัชจะลื่นขึ้น อ่า อันนี้ก็คือการ test การสลับหน้า การเลื่อนหน้าต่าง ความไวของหน้าจอ อันนี้ก็จะ test ให้ดู อ่า ความไวประมาณนี้ แอปในเครื่องก็จะมีแค่นี้เลย แล้วก็เข้าไป test โรบินอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมจะมาลอง test แป้นดู อ่ะ สังเกตแป้นพอผมกด แป้นจะเด้งความไวแป้นประมาณนี้ อ่ะ เห็นไหม กดขึ้น กดขึ้นเลย อ่ะ เนี่ย อันนี้ก็จะ test การสลับหน้าแป้น อันนี้ก็จะเป็นหน้า ROM อ่ะ เป็นรุ่น Mi สิบ T Pro แล้วก็สำหรับคนที่วิ่งสองแอปหรือว่ายังไง มันจะสามารถย่อจอได้อยู่ แต่นี่ test ธนาคารให้ดูก่อนว่าธนาคาร เอส ซี บี ใช้ได้ อ่ะ แต่แค่เปิด Wi-Fi ไว้อยู่ มันก็เลยไม่ได้ สำหรับคนที่วิ่งสองแอป ก็ทำไว้ให้แล้ว ย่อหน้า อ่า ย่อหน้าต่างได้ แบ่งเป็นสองจอได้ อ่า เนี่ย ผมจะยกตัวอย่างแบ่งเป็นสองจอ คนวิ่งสองแอปเลยทั้งโรบิน ทั้ง Lineman หรือลาล่า อ่า ย่อสองจอได้แบบไม่เปิดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะอันนี้ อ่า ก็คร่าวๆจะมีประมาณนี้ครับ